ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ เมื่อนี้เนาะค่ะก็คงจะเฮ็ดเอาตัวเลขเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือเอ่อเอาตัวเลขที่ปู่จะสรุปว่ามันมีอะไรมั่ง เลขเก้าจะกลับหัวไหมเนาะค่ะ แล้วก็เอ่อจะมี ตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงมั่ง แล้วก็เอ่อที่ปู่บอกว่าเอาหกเออเอาเก้าแล้วก็เจ็ดตั้งยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะ แล้วก็ท่านบอกว่าเอาสองกับสามจับใส่ กับเก้ากับเจ็ดนะคะ เลขของปู่เนาะเอ่อส่วนมากถ้าถ้า ถ้าเฮาเฮ็ดผิดนะคะ หรือเราทำอะไรผิดเนี่ย เลขของปู่จะขึ้นลงแค่หนึ่งแต้มนะคะ ถ้าถ้าผิดจริงๆก็คือจะหายไปเลยนะคะ แต่ถ้าถามว่าวัน เอ่อ วัน วันที่เราไปไหว้ปู่ใหญ่ มีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็มีนะคะ คือเอ่อทาง เราได้เป็นเอ่อเจ้าภาพรถแห่กับลูกๆหลานๆนะคะ แล้วก็เอ่อได้จ้างนางรำไปรำถวายนะคะ ซึ่งมันมีรถแห่สองคันเนาะ คือเขาคือเขาจะจัดระดับอยู่ที่ว่าเอ่อมี เอ่อผาแดงนางไอ เอ่อจะมี คนถือป้ายและผาแดงนางไอแล้วก็รถแห่ แล้วก็นางรำแล้วก็รถแห่ที่จะเอ่อรถรถที่จะเปิดเพลงให้กับนางรำแล้วก็รถแห่อีก ซึ่งจะทำให้ เอ่อนางรำที่เราจ้างไปอ่ะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเพราะว่ารถแห่สองคันน่ะ คือคือเปิด คืออ่าเล่นใส่กับ นางรำเลย ซึ่งเด็กเด็กก็จะ ฟ้อนไม่รู้เรื่องจนจนเราเดินคือปกติเราต้องฟ้อนทั้งสองหมู่บ้าน นางรำเราไม่ได้รำเลยค่ะ ไม่ได้รำเลยรำได้แค่นิดเดียวนะคะ คือมันไม่ได้ยินเสียง คือแม่ครูก็เลยขอร้องว่าเอาอย่างนี้ไหมคะ ให้เอาเอ่อ รถแห่อีกคันหนึ่งอะ ไปไว้ด้านหน้าและอีกคันหนึ่งไว้ด้านหลังได้ไหมคะ เอ่อคือเอ่อแล้วก็จะมีคนถือป้ายแล้วก็ผาแดงนางไอ่แล้วก็นางรำแล้วก็จะเป็นรถของเปิดเพลงให้นางรำอย่างนี้ดีกว่าไหมคะ คือเขาไม่ยอมนะคะ แม่ครูก็เลยค่อนข้างที่จะโมโหสติหลุดเลยนะคะ คือ ไม่สงสารเด็กที่เขาจะรำเหรออย่างเงี้ยค่ะ พอพอเราได้เหมือนกับทะเลาะกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าเราทะเลาะเลยนะคะ เราเรายอมที่จะทะเลาะเลยบอกว่า ทำไมไม่ทำแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนจากเอามาไว้ใกล้ๆนางรำเอาไปไว้ด้านหน้า ถ้าทำอย่างนั้นตั้งแต่แรกก็จะไม่มีปัญหาเนาะแต่ทีนี้ เขากลับทำอย่างที่เขาตั้งใจทำมันเหมือนกับหักหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับหักหน้าเราซึ่งเราเป็นเจ้าภาพมันก็เลยดูเหมือนไม่ให้เกียรตินะคะนั่นก็คือเป็นการที่เอ่อทำให้ข้อผิดพลาดนะคะ คือทำให้แม่ครูนี่คือหลุดเลยวันนั้นหลุดเลยแม่ครูตะโกนดังมากคนในงานเนี่ย คือแม่ครูต้องแบบใช้ตะโกนเลยค่ะว่าทำไมไม่ให้เกียรติเลยอย่างเงี้ยทำไมไม่ให้เกียรติเลยคือเราอุตส่าห์ไปเป็นเจ้าภาพทุกอย่างแล้วแต่ทำไมทำไมทำกับพวกเราอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะคือน้องๆนางรำนะคะได้เดินเฉยๆเลยค่ะเดินตั้งแต่เอ่อ เดินตั้งแต่เราตั้งขบวนนะคะจนถึง จนถึงเอ่อ หน้าเอ่อหน้าหน้าหน้าทางของบ้านโนนศิลาค่อยได้ลำ ค่อยได้ลำจากนั้นไปไปจนไปถึงเอ่อ ศาลากลางบ้านของเอ่อโนนศิลานะคะนั่นก็คือแบบมันก็ไม่ได้ไกลนะคะทีนี้แม่ครูก็เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้น้องคือเอ่อรถแห่คันหนึ่งก็ยังไม่ได้มาคันหนึ่งก็คือจะจบแล้วงั้นเราโชว์ให้ให้คนในหมู่บ้านดูเลยโชว์ให้กับเอ่อ <coughs> ทุกๆคนที่มาร่วมงานเนี่ยดูเลยนะคะเราก็เลยตัดสินใจที่จะให้เด็กๆโชว์อยู่ที่ศาลากลางบ้านคือโชว์เสร็จก็คือจบกลับบ้านได้เลยก็คือจ่ายตังค์อย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราสติหลุด มันโมโหอะค่ะโมโหมันเหมือนกันแกล้งกันนะคะคือมันแบบว่าเราก็ต่างคนต่างโตแล้วเนาะน่าจะคุยกันรู้เรื่องแต่กลับไม่รู้เรื่องนะคะกลับไม่รู้เรื่องเลยเอ่อมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ บอกไม่ถูกอะค่ะบอกไม่ถูก คือแม่ครูแบบตะโกนใส่เลยนะคะแม่ครูแบบว่าแต่ไม่ได้ด่าแบบนี่นะคะก็คือแบบว่าทำไมไม่ให้เกียรติเราเลยทำไมคุณต้องทำแบบนี้ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณไม่ให้เกียรติเลยแม่ครูตะโกนแล้วก็แบบชี้หน้าเลยนะคะแบบถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณคุณ ไม่น่าเลยซึ่งซึ่ง ตัวคุณเองอะถึงทุกวันนี้คุณจะรับว่าคุณจะเป็นศิษย์เราหรือไม่เป็นศิษย์เรานั้นเราไม่รับรู้ค่ะแต่คุณมายืนอยู่จุดนี้ได้นะคะก็คือ คุณเคยได้มาดูกับเราว่าเออคุณจะได้มายืนอยู่จุดนี้ได้ไหมเอ่อทำยังไงซึ่งคุณบนบานศาลกล่าวกับปู่คุณก็ยังทำไม่ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะเพราะฉะนั้นก็ คิดไต่ตองให้ดีก่อนแล้วค่อยค่อยมาทำกับเรานะคะเอ่อแม่ครูเนี่ยทนนานนะคะเพิ่งเพิ่งมาพูดทนค่อนข้างที่จะนานนะคะคือต้องพูดเพราะมันสะสมหลายอย่างเนาะ ที่เรามองด้านเห็นด้านข้างหลังนะคะอ่าแม่ครูจะขยับให้ดูเนาะเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึงตอนนี้ก็คือเอ่อมี เราได้เตรียมกล้องวงจรปิดมาแล้วเป็นบางส่วนนะคะแล้วก็วันนี้แม่ครูก็ได้ไปซื้อกล้องมาติดที่เทวาลัยแม่ครูด้วยแล้วก็ที่บ้านด้วยนะคะเพราะว่ามีการเกิดขโมยกันขึ้นนะคะสองลูกนี้นะคะคือแม่ครูได้นำมาจากลานพญานาคก่อนนะคะคือสองลูกอันนี้ที่เหลือนะคะที่เหลือนอกนั้นคือหายหมดแล้วอันนี้นะคะเราก็มีเจ้าภาพนะคะมีเจ้าภาพ ที่กรุณานะคะที่กรุณามาเป็นเจ้าภาพให้นะคะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของปู่หรือว่าคนที่นับถือปู่ดำนะคะท่านก็มารวบรวมตอนนี้นะคะตอนแรกแม่ครูว่าจะเอาลูกแก้วลูกนี้นะคะ ทั้งทั้งสามลูกเลยจริงๆมันจะมีทั้งหมดสี่ลูกนะคะคือเอ่อหัวใจอะค่ะมันจะมีสี่ห้องใช่ไหมคะเราก็ต้องครบสี่ห้องแต่ทีนี้มันมีสามนะคะถ้ามีสามนะคะตอนนี้ยังเรายังขาดอีกลูกหนึ่งนะคะลูกนั้นจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นคือเราซื้อหนึ่งปีมาแล้วแต่ตอนนี้ลูกที่เราที่มันหายนะคะที่เราไปดูตอนนี้คือ หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะคะคือ หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากด้วยนะคะค่อนข้างที่จะหายากซึ่งลูกนี้ที่เราไปหามาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะลำบากมีลูกเดียวด้วยนะคะมีลูกเดียวนอกจากเราจะสั่งที่เมืองจีนหรือไต้หวันนะคะถึงจะได้นะคะดวงดวงใจพญานาคเนี่ยเราจะสั่งที่จีนแล้วก็ ไต้หวันนะคะเราถึงจะได้ไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะคะมันไม่ใช่ลูกแก้วที่ต้องไปหาแบบทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทีนี้ แม่ครูเลยปรึกษากับพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์จะทำทันไหมพระอาจารย์บอกว่าถ้าจะบวงสรวงเอาหัวใจท่านขึ้นมันก็ยังขาดอีกลูกหนึ่งอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งท่านบอกอย่าพึ่งให้ได้ครบหมดก่อนนะคะท่านบอกว่าให้ได้ครบทั้งสี่ดวงใจคือหัวใจเอาให้ครบทั้งสี่ห้องก่อนนะคะค่อยจะเอาไปทำท่านบอกจะได้ไม่เอ่อเสียงบประมาณ บวงสรวงหลายๆรอบอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเอ่ออย่างน้อยๆเราก็ คือมอบให้ปู่แล้วล่ะก็จุดธูปอะไรกล่าวปู่แล้วล่ะว่าเออปู่หนูได้ได้เอ่อแม่ครูได้เอาดวงใจของปู่มาคืนแล้วนะลูกใหญ่กว่าเก่าสวยกว่าเก่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรามีเอ่อเจ้าภาพ เอ่อ หนักนะคะเลื่อนไม่ได้เลยปกติลูกนั้นจะหมุนได้เลยนะคะเนี่ยหมุนแบบนี้เลยได้ แต่ลูกนั้นจะจะใหญ่กว่าพวกนี้นะคะแต่แต่ลูกเนี้ย แม่ครูยกคนเดียวไม่ขึ้นนะคะยกสองคนก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าอยู่ดูอยู่ในกล้องมันจะดูเล็กแต่จริงๆลูกใหญ่มากน้ำหนักสามสิบห้ากิโลค่ะลูกนี้น้ำหนักสามสิบห้ากิโลเนาะ อันนี้คือเอ่อมาบอกอ่ามาบอกกล่าวกับทุกๆคนนะคะเอ๊ะแม่ครูไม่เห็นเอาดวงใจไปให้ปู่เลยนะคะก็คือเอ่อ พระอาจารย์ได้แนะนำมาว่าหนึ่งถ้าเอาไปวางแล้วต้องต้องทำให้เสร็จในสี่ดวงเลยต้องทำให้เสร็จคือต้องครอบให้เสร็จเพื่อจะแบบหนึ่งเขาไม่ขโมยนะคะขโมยไม่ได้สองเอ่อเราติดกล้องวงจรปิดเสร็จในวันเดียวด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอ่อช่างที่ติดกล้องวงจรปิดก็ติดช่างที่จะออกมาครอบลูกแก้วก็ก็ครอบอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปลูกแก้วเราจะไม่ไว้ที่ศาลนะคะแต่เราจะเอาไว้ที่จุดของเขาเลยก็คือล็อกเลยค่ะล็อกไม่ให้ไม่ให้เอ่อ ไม่ให้โดน โดนแดดหรือว่าไม่ให้เอ่อ ใครสามารถเอาไปได้อย่างเงี้ยค่ะเราเราต้องทำให้ดีนะคะ ค่ะส่วนตัวเลขของปู่นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าเลขห้าศูนย์นะคะที่ปู่ให้ตอนนั้นคือเก้าห้าศูนย์นะคะสังเกตดูนะคะเลขของปู่ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนนะคะไม่ได้ไปไหนมันจะเป็นเหมือนงวดนั้นนะคะงวดที่ปู่บอกว่าจับแยกให้หน่อย แสดงว่านั่นยังไม่ใช่ แต่แม่ครูนะคะแม่ครูเอ่อมีความรู้สึกว่า ตัวเนี้ย มาบ่อยมากนะคะมาบ่อยจากรัฐบาลของคนอื่นนะมาบ่อยมากนะคะสองศูนย์ เก้าศูนย์ เอ่อสองเก้าอยู่อย่างเงี้ยหรือบางทีมาสามตัวเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็มาค่ะเมื่อวานนี้ก็มานะ สำหรับฮานอยนะคะเมื่อวานนี้ก็มา อันนี้นะคะคือเอ่อ ห้าศูนย์เนี่ยจะมาไหมแต่อย่าลืมนะคะเก้าห้านี้ห้ามลืมเป็นอเด็ดขาดแต่ตัวของแมคโครนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มสับสนตัวที่เอ่อ <laughs> คุณตาบอกว่าหนึ่งไม่ให้ทิ้งนะคะหนึ่งไม่ให้ทิ้งเก็บไว้ แต่ของปู่ปู่ คือปกติตากับปู่จะไปแนวทางเดียวกันนะคะแต่งวดนี้คือตาหนึ่งไม่ทิ้งนะคะหนึ่งไม่ทิ้งก็ดีใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเอ่อ คุณตากับปู่ยังมีเลขเก้าติดเหมือนกันถ้าคุณตาให้เด่นเก้ากับเด่นหกเนี่ยก็แสดงว่า ตัวเลขของปู่กับหัวก็ยังก็ยังโอเคนะคะยังยังเหมือนเดิมแต่เลขสามตัวที่เหมือนกันนั่นก็คือมีเก้ามีเจ็ดมีสองซึ่งปกติแล้วของคุณตากับปู่จะเหมือนกันด้านบนนะคะเหมือนกันด้านบนแต่ด้านล่างนะคะด้านล่างนี่ จะจะไม่เท่าไหร่นะคะ ด้านล่างนี้ก็คือแบบมันมันเหมือนกันกับตัวเลขตัวเลขของคุณตาเลยนะนั่นก็คือมีสองมีเก้ามีเจ็ดนะคะ สำหรับของคุณตานะคะเลขห้าของปู่นะคะเลขห้าของ ของปู่ เลขห้านี้ถ้ามาได้ ถ้ามาได้คุณตาบอกว่าข้างล่างอย่างเดียว ข้างบนนี้เป็นไปไม่ได้เลยท่านพูดนะคะอันนี้คือคุณตานะคะคือเอ่อแม่ครูนี่จะชอบเอ่อคุยละและก็ปรึกษากันกับคุณตาว่าตัวไหนน่าจะมาตัวไหนไม่น่าจะมาคือเราจะจับตัวที่ของคุณตาแล้วก็ของปู่ เอ่อมามารวมกันนะคะยังไงแม่ครูก็ยังจะขอพรปู่นะคะทำให้เขาเห็นว่าวิชาที่เขามาทำให้ปู่หรือว่ามาทำของปู่ยังไงปู่ ปู่ดำก็ก็ก็เก่งนะคะก็เก่งเพราะฉะนั้นปู่ต้องทำให้เห็นว่าตัวเลขงวดนี้ยังไงก็ต้องเข้าเหมือนเดิมนะต้องเข้าเหมือนเดิมนะปู่นะเขาจะได้รู้ว่าปู่ของลูกๆหลานๆเอ่อเก่งมากๆเลยไม่มีใครทำอะไรปู่ได้เลยเงี้ยปู่เพราะงั้นปู่ก็ต้องให้ปังๆเลยค่ะเอาดังกว่าเก่าปู่ให้เคยให้สองตัวทั้งล่างทั้งบนงวดนี้เอาสามตัวเลยนะปู่ทำให้มันเห็นเลยให้มันเอ่อถึงมันจะเอาวิชามาจากไหนหรือว่าเอาอาจารย์มาจากไหนก็ไม่สามารถล้มปู่ได้เพราะว่าปู่เป็นนักรบอยู่แล้วปู่เก่งอยู่แล้ว เอ่อไปรบที่ไหนก็ชนะ แค่มารเล็กๆแค่นี้ปู่ปราบได้อยู่แล้ว ลูกหลาน ขอปัจจัยปู่ขอโชคขอลาภจากปู่นะคะสาธุค่ะนะคะนี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะแม่ครูจะหยิบมานั่นก็คือเจ็ดสองเก้าสองแล้วก็หกเก้า เป็นอย่างอัตมาเอาหกเก้านะคะหกเก้าก็คือชนกับของคุณตาเพราะตานี่ก็คือเก้ากับหกนะคะเจ็ดเก้าปกติแล้วถ้ามีเจ็ดเก้าต้องมีหนึ่งแต่อันนี้มีสองเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดสองเอามาเมืองกันว่างวดนี้ของเอ่อ ปู่ดำจะเข้าบอนะคะไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เมืองเด้อส่วนตัวแม่ครู่หยิบมาปึ้งนึงแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวสิเอ่อเอามาโชว์ในคลิปหน้าละมือแรกนี่ล่ะค่ะมือแรกนี่เฮาก็จะเฮ็ดอีกที่นึงว่าตัวเลขของปู่ วันนี้จะเน้นตัวไหนแม่ย่าจะให้เอาตัวไหนมาคู่กันกับปู่นะคะเอาคลิปนี้มาคู่จบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อค่ะขอแกงข่าวนิดนึงคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะเพราะว่าเอ่อแม่ครูก็คง อาจจะมาเล่าเรื่องตัวตัวเอ่อลูกแก้วนี่แหละค่ะเราอาจจะไม่ได้เอาขึ้นในวันนั้นนะคะเอ่อตอนนี้นะคะเรายังขาดอีกลูกหนึ่งนั่นก็คือหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทก็คือเอ่อจะเอาอีกลูกหนึ่งนะคะน่าน่าจะเล็กกว่านี้นะคะเล็กกว่านี้เท่ากับจะเอาเท่าเดิมค่ะเอาเท่าที่ลูกแก้วที่หายไปนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็คือได้สั่งไว้แล้วได้สั่งไว้แล้วเรียบร้อยแต่แม่ครูได้ขอเพิ่นไว้ว่าเอามาให้แม่ครูก่อนได้บ่แต่คันแม่ครูมีปัจจัยแล้วแม่ครูค่อยจะไปเอาซึ่งเพิ่นก็เมตตาค่ะเพิ่นเมตตาเพิ่นก็เลยว่าเอาเดี๋ยวหนูเอามาให้เดี๋ยวหนูเอามาให้แต่หนูจะไม่ขายเอาไว้ให้แม่ครูมีตังค์แล้วแม่ครูมาเอากับหนูเลยเพราะว่าเฮาบ่มีเนาะค่ะตอนนี้ คือแม่ครูได้ทำได้ได้จัดงานบ่อยๆได้เฮ็ดนี่บ่อยๆมันก็ไม่ไหวเนาะค่ะมันมันก็บ่ไหวเพราะเอ่อแต่ก็ยังดีที่มี เอ่อมีคนมาเป็นเจ้าภาพให้แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหารวบรวมกันมานะคะเอ่อเงินที่เพิ่นรวบรวมกันมาแม่ครูก็จะเอาเอาไว้จัดงานนะคะไว้จัดงานเพื่อจะหนึ่งจ้างนางรำสองเอ่อก็ต้องให้พระมาสวดสาม เราก็ต้องเอาเอ่อ พ่อพราหมณ์นะคะมาทำพิธีให้เราอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเอาคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมค่ะอาจจะไม่ได้ขึ้นวันที่สิบหกทันนะคะแต่ว่าเอ่อ พอ น่าจะประมาณทำประมาณวันที่ยี่สิบนะคะยี่สิบนี้ถ้าเกิดเราได้ลูกแก้วทันอีกลูกหนึ่งเราก็คงจะทำเลยพรุ่งนี้เลยถ้าเกิดทันนะคะถ้าเกิดได้ลูกแก้วอีกลูกหนึ่งเราก็จะทำทันทีแต่ถ้าไม่ได้ก็คงจะเป็นวันที่ยี่สิบแต่แม่ครูอยากให้อยากทำเลยนะคะอยากจะทำให้ทันวันที่สิบหกนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนค่ะอนุโมทนาบุญค่ะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ